สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 9 นะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ วันนี้มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ๆ ราคาสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับ EP ที่ 9 EP นี้นะ ราคาอยู่ที่รายการละ 150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ ถ้าสนใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องขอฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะพี่ๆ ที่ช่องทางเดิมเบอร์เดิมเลยค่ะ 0829798837 เบอร์นี้สามารถโทรกันเข้ามาหรือพี่ๆจะแอดผ่าน ID Line มาได้เหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่ๆนะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆแล้วก็ราคาสุดพิเศษเลยนะคะEP นี้นะคะ 150 บาทจัดส่งให้ฟรีกันไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยที่รายการที่ 1 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ หลวงพ่อโบยนะพี่นะต้องขออภัยในความที่แสงอาจจะสะท้อนเข้าไปเนาะพี่เนาะมันเป็น กรอบพลาสเป็นกรอบใสนะคะ อาจจะมีการสะท้อนแสงจากแสงไฟก็ขออภัยแต่ว่าก็ขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้ค่ะพี่ๆรายการที่ 1 ค่ะ อย่าลืมนะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดติดตามก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ รีบจับจองกันได้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะ ด้านในก็เดี๋ยวนะคะพี่ๆ มันเปิดได้นะพี่นะ แต่ว่าน้องขอไม่เปิดแล้วกันเนาะรับชมไปแบบนี้เลย สามารถเปิดได้นะคะ ด้านในสามารถเปิดดูเหรียญได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะ แต่ว่าน้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ พี่ๆก็ลองรับชมดูเลย ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย รายการนี้รายการที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะ150 บาทจัดส่งให้ฟรีถ้าชื่นชอบยังไงก็รีบจับจองได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญของหลวงปู่แสนนะคะพี่ขาเป็นเหรียญลงยาเนาะหน้ากากทองสวยๆเลย รายการที่ 4 ค่ะพี่ๆค่ะ150จัดส่งฟรีต้องรีบจับจองกันได้แล้วนะคะพี่ขารีบโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 5 ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเหรียญอะไรพี่ๆลองรับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยรายการที่ 5 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญ เกตวัดเกตชัยโยนะเป็นเหรียญขออภัยค่ะเป็นพระสมเด็จเกตชัยโยนะพี่น้องรายการนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นรายการที่6ค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ150 บาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีด้วยโปรโมชั่นพิเศษกันไปเลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่7ค่ะตะกรุดหลวงพ่อพิษนะพี่นะรายการนี้เลยตะกรุดน้อยๆนะตะกรุดจิ๋วแบบนี้นะคะรายการที่7รายการต่อไปจะเป็นรายการที่8ค่ะพี่ๆค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพิมพ์ขี้ตานะรายการที่8นะคะ150จัดส่งให้ฟรีชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันได้เลยนะพี่นะรายการที่8รายการต่อไปจะเป็นรายการที่9ค่ะเป็น พระปิดตานะคะเป็นไม้แกะเนาะพี่เนาะก็เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะอันนี้ปีเถาะปีกระต่ายเนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่9ค่ะพี่ๆค่ะ150 บาทจัดส่งฟรีรีบจับจองกันได้นะคะรายการต่อไปค่ะเป็นตะกรุดน้องไม่ทราบที่นะคะตะกรุดเก่าตะกรุดแปลกตาดีค่ะพี่ค่ะรายการที่10นะชื่นชอบยังไงก็ระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลยรายการต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ค่ะเป็นพระหูยานเนาะพี่เนาะรายการที่11เนื้อชินนะพี่นะนี่เก่าสวยเลยรับชมกันดูนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะรายการต่อไปรายการที่12ค่ะพี่ค่ะจะเป็นพระศรีวลีค่ะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีฝังตะกรุดไปให้ล้อมรอบเลยค่ะรายการนี้รายการที่12นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆรายการที่13ค่ะพี่ๆเป็นเบี้ยแก้นะพี่นะรายการนี้เลยสวยงามนะคะ นี่ ไปแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่13รายการต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะเป็นจอบใหญ่ค่ะพี่ขาจอบใหญ่มากๆเลยนะคะรายการนี้นะรายการที่14จอบใหญ่ปิดตานะคะหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะรายการที่14นะคะ150 บาทจัดส่งฟรีนี่ต้องรีบจับจองเลยนะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่15ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อ ไม่แน่ใจนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมเนาะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองได้เลยระบุเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยค่ะเป็นรายการที่15ค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่16ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญ8รอบนะ สวยงามค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะชื่นชอบยังไงนะคะสามารถโทรกันเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ID Line กันมาได้เลยค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ๆขานี้เลยนะสวยงามมากๆเลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองได้ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่17รายการต่อไปรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะเป็น ตะกรุดนะพี่นะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรปิดทองไปให้ด้วยนะพี่นะสวยงามมากๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่18รายการต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะเป็นรุ่นทอใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ทอใหญ่เลยค่ะนี่สวยงามเลยรายการที่19ค่ะพี่ๆค่ะรับชมกันดูได้เลยค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่20ค่ะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆนี่เลยเนื้อก็สวยงามเลยค่ะรายการนี้รายการที่20นะคะรายการต่อไปรายการที่21ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะวัดโคสิตารามค่ะรายการที่21นะ สวยงามเลยรับชมกันดูค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่22ค่ะ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการ ที่22นะคะเป็น2หน้า2ด้านเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการต่อไปรายการที่23ค่ะจะเป็นบ่วงพญานาคนะคะนี่สวยงามนะพี่ๆนะเก่าสวยเลยค่ะรับชมกันดูนะคะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่24ค่ะเป็นชินราชใบเสมาค่ะพี่ๆค่ะเนื้อชินนะเก่าสวยดีค่ะรายการที่24นะคะ พี่ๆสนใจถูกใจยังไงก็สามารถพิจารณาดูแล้วโทรกันเข้ามานะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่25ค่ะเป็นขุนแผนอันเล็กนะคะของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้มีน้ำหนักนะพี่นะรายการที่25นะคะรายการต่อไปรายการที่26ค่ะเป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่26นะคะรายการต่อไปรายการที่27ค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่27นะคะ พี่ๆรับชมดูนะชื่นชอบยังไงสามารถโทรมาแจ้งกับน้องได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่28ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานขี่พญาครุฑนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่28นะรับชมดูได้เลยค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไงก็โทรกันเข้ามาค่ะรายการต่อไปรายการที่29ค่ะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆเนื้อสีดำพิมพ์เก่าเลยนะคะรายการที่29ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่30ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะพี่ๆรับชมดูค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะรายการต่อไปรายการที่31ค่ะพี่ๆเป็นพระลีลา รายการนี้นะคะเป็นพระลีลานะ รายการที่ 31 นะคะพี่ๆนี่เลยสวยงามค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 32 ค่ะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ๆค่ะเก่าๆเนาะสวยงามเลี่ยมอยู่ในกรอบไปให้ค่ะ เป็นรายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 33 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 43 นะ ขอไปค่ะเป็นรายการที่ 33 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 34 ค่ะ เป็นหลวงปู่เผือกค่ะพี่ค่ะ รายการที่ 34 นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงจับจองกันได้นะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 35 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ 35 นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 36 ค่ะ เป็นราหูอมจันทร์ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยองค์น้อยๆ สวยงามมากๆนะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 37 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อพิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆรับชมดูนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 37 ค่ะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 38 ค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระซุ้มกอนะคะ เก่าสวยดีเลยค่ะพี่ๆค่ะรับชมดูนะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆเป็น สมเด็จพิมพ์ปกโพของหลวงปู่โตนะคะ องค์จิ๋วองค์น้อยนะพี่เนาะเป็นรายการที่ 39 ค่ะพี่ๆค่ะนี้เลยสวยงามนะ รายการต่อไปรายการที่ 40 ค่ะจะเป็นกำไลนะคะ หลวงพ่อพระไสยนะพี่นะ รุ่นบารมีพ่อนะคะพี่ขานี้เลยสวยงามค่ะ เป็นกำไลนะพี่นะด้านในเหมือนมีเลขโค้ดไว้หรือเปล่านะพี่เนาะก็ลองพิจารณาดูค่ะ รายการที่ 40 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 41 นะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะอันนี้หลวงพ่ออะไร น่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธรรายการที่ 41 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 42 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์เก่าองค์สวยเลยนะ รับชมกันดูค่ะ รายการที่ 42 รายการต่อไปรายการที่ 43 ค่ะ เป็นพระปิดตาเก่าน้องไม่ทราบที่นะคะ ต้องขออภัยบางรายการน้องอาจจะไม่ทราบนะพี่ๆนะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 44 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหมือนคล้ายๆล็อกเก็ตจิ๋วนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยอ่ะสวยงามนะด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ รายการที่ 44 รายการสุดท้าย 150 บาทน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรเบอร์เดิมค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ID Line มาได้นะคะฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ